ครับผมโดยสรสนะครับได้ออกมาระบุครับว่าศาลนั้นศาลอาญานะครับให้ประกันตัวนายสนธิญาณในคดีกบฏแล้วนะครับแล้วก็มีการเตรียมที่จะเจรจากับม็อบนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดศูนย์ราชการพร้อมเรียกกลุ่มสนับสนุนทุนม็อบประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยสามสิบหกรายชื่อมาชี้แจงหากไม่ร่วมมือนะครับต้องดำเนินการตามกฎหมายในขั้นเด็ดขาดครับ นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะกรรมการสรส ได้กล่าวถึงกรณีของนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมผู้ต้องหาหนึ่งในแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่ศาลได้ออกหมายจับตามพระราชกำหนดฉุกเฉินที่จะครบกำหนดควบคุมตัวเจ็ดวันในวันอาทิตย์นี้ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปขออนุญาตศาลควบคุมต่ออีกเจ็ดวันซึ่งศาลนั้นเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องควบคุมต่อจึงให้ปล่อยตัว โดยล่าสุดเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาศาลอาญาได้อนุมัติให้ฝากขังนายสนธิญาณมีกำหนด สิบสอง วันซึ่งเป็นการดำเนินการตามกฎหมายตามปกติโดยได้ขอศาลคัดค้านการประกันตัว
กรณีนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมผู้ต้องหา ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำกปปสที่ศาลได้ออกหมายจับประเภทหมายฉอตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน จะครบกำหนดควบคุมตัวเจ็ดวันในวันอาทิตย์นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวไปขออนุญาตศาลควบคุมตัวต่ออีกเจ็ดวัน ซึ่งศาลเห็นว่า ไม่มีความจำเป็นต้องควบคุมตัวแล้วจึงให้ปล่อยตัวนั้น
อย่างไรก็ตามนะครับศาลได้อนุมัติให้ปล่อยตัวนายสนธิญาณแล้วโดยศาลตีราคาประกันจำนวนเงิน สี่แสน บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามยุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง ส่วนในกรณีที่มีการใช้กำลังตำรวจเข้าดำเนินการภารกิจในพื้นที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะและทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ ไม่ใช่การสลายการชุมนุมหรือการขอคืนพื้นที่แต่เป็นเพียงการปฏิบัติเพื่อเข้าตรวจค้นพื้นที่การชุมนุมและติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดตามหมายจับของศาล รวมถึงการขอให้เปิดสถานที่ราชการหรือถนนสาธารณะเพื่อให้ประชาชนเท่านั้น รวมถึงจะดำเนินการเข้าจับกุมพระพุทธอิสระแกนนำกปปส หรือแกนนำม็อบประชาธิปัตย์นะครับและก็รวมไปถึงการ์ดที่คุ้มกันด้วย นอกจากนี้นายธาริตยังกล่าวถึงการตรวจสอบกลุ่มผู้สนับสนุนการกระทำผิดหรือท่อน้ำเลี้ยงว่าในวันนี้สรสมีมติจะทำการตรวจสอบและเชิญผู้ต้องสงสัยมาชี้แจงก่อน หากชี้แจงไม่ได้จึงค่อยประกาศรายชื่อระงับการทำธุรกรรม โดยในเบื้องต้นมีรายชื่อผู้ที่ให้การสนับสนุนทั้งบุคคลและนิติบุคคลรวม หนึ่งร้อยสามสิบหก รายชื่อแต่ยังไม่ขอเปิดเผยต่อสื่อมวลชน พร้อมทั้งยืนยันด้วยว่าการปฏิบัติงานของสรสให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายมากกว่ารัฐบาลของยุคนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ด่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสรสได้มอบหมายให้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าไป เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ในทำเนียบรัฐบาลว่า มีระเบิดฝังอยู่หรือไม่และคาดว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะสามารถเข้าไปทำงานได้ในวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ส่วนการขอพื้นที่การชุมนุมต่างๆนั้นจะไม่ใช้ความรุนแรงและจะปล่อยให้นายสุเทพชุมนุมอย่างต่อเนื่องต่อไปซึ่งจะใช้เงินเป็นจำนวนมาก และเริ่มเห็นชัดว่าคนกรุงเทพมหานครเริ่มไม่เอาด้วยแล้วมีผู้ชุมนุมแค่หลักพันคนเท่านั้น สำหรับการขอคืนพื้นที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนั้นจะพยายามเจรจากับพระพุทธอิสระแกนนำของม็อบประชาธิปัตย์เพื่อขอคืนพื้นที่ให้ได้มากที่สุดแต่หากไม่ยินยอมจะมีมาตรการขั้นต่อไป ทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ได้ปราศัยที่เวทีลุมพินีว่าจะไม่มีการเจรจาใดๆกับรัฐบาล ขณะนี้ให้รอสัญญาณการเป่านกหวีดให้คนที่ชุมนุมอยู่ต่างจังหวัดและชาว ชาวของผู้ชุมนุมนะครับยกทัพมาล้มรัฐบาลได้ทันที ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนั้นก็ต้องหาทางหนีกันต่อไปครับ